ฝันถึงโลกแห่งสันติภาพ เป็นเวลานานมาแล้วที่ข้าพเจ้าร่ำร้องหาโลกที่ศาสนาทั้งมวลอยู่ร่วมกันเป็นน้ำหนึ่งใจเดียว ทุกเชื้อชาติอยู่ร่วมกันเป็นหนึ่งเดียว และทุกประเทศดำรงอยู่อย่างเป็นหนึ่งเดียว ทว่าเป็นเวลานับพันปีในประวัติศาสตร์ที่การแบ่งแยกนี้มากขึ้นเรื่อยมา ทุกครั้งที่ศาสนาใหม่ได้รับการยอมรับหรือระบอบการปกครองอันใหม่เข้ามามีอำนาจ ก็จะมีการขีดเส้นแบ่งเขตแดนมากขึ้นและเกิดการต่อสู้มากขึ้น อย่างไรก็ตามเวลานี้เรามีชีวิตอยู่ในยุคโลกาภิวัตน์เพื่ออนาคตแล้วเราต้องเป็นหนึ่งเดียวกัน หนทางหนึ่งที่ข้าพเจ้าได้นำเสนอเพื่อเอื้อต่อสิ่งนี้ก็โดยผ่านโครงการยักษ์ใหญ่ นั่นคือโครงการทางหลวงสันติภาพนานาชาติ ทางหลวงนี้จะเชื่อมต่อเกาหลีและญี่ปุ่นด้วยอุโมงค์ใต้ทะเลและสร้างอุโมงค์หรือสะพานข้ามช่องแคบแบริ่งที่แยกรัสเซียและอเมริกาเหนือออกจากกัน การเชื่อมประสานครั้งสำคัญนี้จะสามารถรวมโลกเข้าด้วยกันได้ เมื่อทางหลวงนี้สร้างแล้วเสร็จ การเดินทางโดยรถยนต์จากแหลมกูดโฮปของแอฟริกาไปยังเมืองซานติเอโกประเทศชิลี และจากกรุงลอนดอนไปยังนครนิวยอร์กจะมีความเป็นไปได้ มันจะไม่มีอุปสรรคกีดขวางใดๆ โลกทั้งโลกจะเชื่อมถึงกันเหมือนการทำงานของเส้นเลือดในร่างกายของเรา โลกจะกลายเป็นชุมชนผสมผสาน และทุกคนจะสามารถเดินทางอย่างเสรีข้ามพรมแดนระหว่างประเทศ พรมแดนที่ทุกคนผ่านไปได้อย่างเสรีจะหมดความสำคัญในฐานะพรมแดนไป ทำนองเดียวกันกับศาสนาเมื่อการแลกเปลี่ยนระหว่างศาสนามีความถี่เพิ่มมากขึ้น ความเข้าใจซึ่งกันและกันก็จะยิ่งมากตามไปด้วย ความขัดแย้งจะหายไปและกำแพงขวางกั้นต่างๆจะพังทลายลง เมื่อคนหลากหลายประเภทมาใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันในชุมชนโลก กำแพงระหว่างเชื้อชาติจะลดลง ปฏิสัมพันธ์ระหว่างเชื้อชาติจะเกิดขึ้น แม้ว่ารูปลักษณ์ภายนอกและภาษาจะแตกต่างกันก็ตาม การปฏิวัติทางวัฒนธรรมเช่นนี้จะทำให้โลกเป็นหนึ่งเดียวกัน ทางสายไหมในอดีตไม่ได้เป็นเพียงเส้นทางการค้าที่ผู้คนใช้ในการซื้อขายผ้าไหมและเครื่องเทศ แต่ยังเป็นสื่อกลางให้ชนชาติต่างๆจากโลกตะวันออกและโลกตะวันตกได้มาพบกัน และเป็นเส้นทางให้ศาสนาพุทธ อิสลาม และคริสต์ได้มาพบกันอีกด้วย วัฒนธรรมที่แตกต่างกันเหล่านี้ได้ผสมผสานเข้าด้วยกัน และก่อกำเนิดวัฒนธรรมอันใหม่ขึ้น ทางหลวงสันติภาพนานาชาติจะมีบทบาทที่คล้ายกันนี้ในศตวรรษที่ 21 กรุงโรมรุ่งเรืองได้เพราะถนนทุกสายต่างมุ่งหน้าสู่กรุงโรม นี่คือตัวอย่างที่อธิบายได้ดีถึงความสำคัญของถนน เมื่อไหร่ก็ตามที่มีการตัดถนน ผู้คนก็จะใช้มันเพื่อการสัญจร ถนนถูกใช้เพื่อส่งผ่านวัฒนธรรมและอุดมการณ์ นี่คือเหตุผลที่ว่าเมื่อมีการตัดถนน มันจึงเปลี่ยนแปลงเส้นทางของประวัติศาสตร์ได้ เมื่อไหร่ก็ตามที่ทางหลวงสันติภาพนานาชาติสร้างเสร็จ โลกก็สามารถเชื่อมต่อเป็นหนึ่งเดียวกันอย่างเป็นรูปธรรม ถนนจะทำให้มันเป็นจริงได้ ข้าพเจ้าไม่สามารถเน้นย้ำถึงความสำคัญของการเชื่อมโยงโลกเข้าไว้ด้วยกันได้ บางคนอาจจะคิดว่านี่คือความคิดที่ล้ำยุคไปหน่อย แต่บุคคลแห่งศาสนาเห็นล่วงหน้าได้ถึงอนาคตและเตรียมการเอาไว้ ดังนั้นจึงเป็นเรื่องธรรมดาที่เราจะมีความคิดที่ล้ำยุค โลกอาจจะไม่เข้าใจเราและทำให้เราลำบาก แต่ผู้ที่ศรัทธาในศาสนาต้องพากเพียรเพื่อนำทางไปสู่อนาคต การจะสร้างทางหลวงสันติภาพนานาชาติให้สำเร็จได้นั้นจำเป็นต้องอาศัยความร่วมมือจากนานาประเทศ จีนซึ่งเป็นเหยื่อจากการรุกรานของญี่ปุ่น อาจไม่ยอมรับความคิดที่จะเชื่อมต่อกับญี่ปุ่นโดยทางหลวงสายนี้ อย่างไรก็ดีญี่ปุ่นและเกาหลีไม่สามารถเชื่อมต่อกับส่วนอื่นๆของโลกได้โดยไม่ผ่านจีน ดังนั้นจึงจำเป็นที่เราจะต้องพยายามเอาชนะใจจีนให้ได้ แล้วใครจะเป็นคนทำ เราทั้งหลายที่จะเป็นเจ้าของทางหลวงสันติภาพนานาชาติ เชิงจิตวิญญาณในศตวรรษที่ 21 จะต้องเป็นผู้นำ แล้วการสร้างสะพานข้ามช่องแคบแบริ่งระ มันจะต้องใช้เงินทุนจำนวนมหาศาล แต่เรื่องเงินไม่น่าเป็นเหตุให้วิตกกังวล จำนวนเงินที่สหรัฐอเมริกาใช้ในอิรักนั้นมากเกินพอที่จะสร้างสะพานดังกล่าวเสียอีก เราต้องหยุดการก่อศึกสงครามที่บีบคั้นคนมากมายให้ต้องทนทุกข์ มันเป็นเรื่องแปลกที่จะก่อสงคราม แถมยังสิ้นเปลืองเงินทองนับแสนล้านดอลลาร์ ถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องตีดาบของเราให้เป็นผานไถนา และตีหอกของเราให้เป็นขอลิด ทางหลวงสันติภาพนานาชาติ เป็นโครงการที่จะเชื่อมโยงโลกเข้าไว้ด้วยกัน การกลายเป็นหนึ่งเดียวไม่ได้หมายความเพียงแค่เชื่อมโยงภาคพื้นทวีปด้วยอุโมงค์และสะพาน แต่มันหมายถึงการสร้างความเท่าเทียมของมาตรฐานการครองชีพในโลก เมื่อใครบางคนผูกขาดเทคโนโลยีและรักษาผลประโยชน์ไว้เพียงเพื่อตนเองโลกจะเสียสมดุล ทางหลวงสันติภาพนานาชาติจะปรับความไม่เสมอภาคในปัจจุบันใหม่ โดยการสร้างโอกาสในการเข้าถึงทรัพยากรธรรมชาติและทรัพยากรมนุษย์ที่มีอยู่ อันจะนำไปสู่การปรับระดับของความมั่งคั่ง การปรับระดับหมายถึงการดึงจากแหล่งที่มีปริมาณมาก แล้วเติมลงไปยังแหล่งที่มีปริมาณน้อย อันเป็นผลให้ทั้งสองมีระดับที่เท่ากัน ซึ่งจำเป็นต้องอาศัยการเสียสละจากฝ่ายที่ครอบครองวัตถุสิ่งของหรือความรู้มากกว่า การสร้างโลกแห่งสันติภาพไม่สามารถทำสำเร็จได้ด้วยการทำการกุศลหรือบริจาคเพียงครั้งเดียวเท่านั้น มีแต่ความรักที่จริงใจและการเสียสละอย่างต่อเนื่องเท่านั้น ที่จะสามารถสร้างโลกแห่งสันติภาพได้ เราต้องเต็มใจให้ทุกสิ่งทุกอย่าง การสร้างทางหลวงสันติภาพนานาชาตินั้นมากกว่าการให้หนทางสื่อสารทางกายภาพแก่โลก มนุษย์ถูกสร้างขึ้นเพื่อให้จิตใจและร่างกายเป็นหนึ่งเดียวกัน โลกที่เราอาศัยอยู่ก็มีลักษณะคล้ายกันนี้ โลกสามารถรวมเป็นหนึ่งได้อย่างสมบูรณ์ก็ต่อเมื่อมีทั้งการสื่อสารทางกายภาพและการสื่อสารของหัวใจ ด้วยเหตุนี้ ข้าพเจ้าจึงทำงานเพื่อปฏิรูปและฟื้นฟูสหประชาชาติมาเป็นเวลาหลายปี แน่นอนว่าสหประชาชาติได้ทำเพื่อสันติภาพของโลกมามาก ชาวเกาหลีทุกคนต่างรู้สึกซาบซึ้งใจในความพยายามของสหประชาชาติในการปกป้องอิสรภาพของเราในระหว่างสงครามเกาหลี อย่างไรก็ตามปัจจุบันหลังจากที่สหประชาชาติได้ก่อตั้งมานานกว่า 60 ปี ดูเหมือนสหประชาชาติกำลังหลงลืมจุดมุ่งหมายเริ่มแรกไปแล้ว และกำลังตกอยู่ในอันตรายจากการกลายเป็นองค์กรที่ทำงานเพียงเพื่อผลประโยชน์ของประเทศมหาอำนาจไม่กี่ประเทศเท่านั้น ในปี 2005 ข้าพเจ้าได้ก่อตั้งสหพันธ์สันติภาพสากลขึ้นที่นิวยอร์ก และทันทีหลังจากนั้น ข้าพเจ้าได้เดินทางแสดงปาฐกถาใน 100 เมืองทั่วโลก เพื่อถ่ายทอดข่าวสารแห่งสันติภาพเกี่ยวกับอนาคตใหม่ของสหประชาชาติและโลก สหประชาชาติก่อตั้งขึ้นเพื่อคลี่คลายปัญหาความขัดแย้งที่เกิดขึ้นบนโลก ดังนั้นสหประชาชาติจะต้องให้ความสำคัญต่อผลประโยชน์ของโลกก่อนผลประโยชน์ของประเทศใดประเทศหนึ่ง ถ้าประเทศมหาอำนาจยังยืนกรานบนวิถีทางของตน และใช้กำลังเพื่อให้บรรลุถึงความต้องการ ก็รังแต่จะนำมาซึ่งความขัดแย้งมากขึ้น แต่น่าเสียดายที่ปัจจุบันสหประชาชาติทำอะไรได้ไม่มากนักเกี่ยวกับสถานการณ์ดังกล่าว เมื่อเป็นเช่นนี้ ข้าพเจ้าจึงเสนอให้มีการปรับโครงสร้างสหประชาชาติให้เป็นองค์กรที่ประกอบด้วยสองสภา นอกจากสมัชชาใหญ่แห่งสหประชาชาติ ควรจะมีสมัชชาหรือสภาศาสนาหรือวัฒนธรรมด้วย โดยสมัชชาดังกล่าวนี้ควรประกอบด้วยผู้นำแห่งจิตวิญญาณที่เป็นที่เคารพในด้านต่างๆ เช่น ศาสนา วัฒนธรรม และการศึกษา สมาชิกของสมัชชานานาศาสนาเหล่านี้จำเป็นต้องพิสูจน์ให้เห็นถึงความสามารถที่จะก้าวข้ามผลประโยชน์ที่จำกัดของศาสนาและวัฒนธรรมใดเป็นพิเศษ และเป็นปากเป็นเสียงให้กับจุดมุ่งหมายทางจิตวิญญาณและศีลธรรมของมนุษยชาติทั้งมวล ข้าพเจ้ายืนยันว่าทั้งสองสภาซึ่งทำงานร่วมกันด้วยความเคารพนับถือและร่วมมือร่วมใจนั้น จะสามารถสร้างความก้าวหน้าอันยิ่งใหญ่ในการนำมาซึ่งโลกแห่งสันติภาพได้ บางคนอาจคัดค้านเรื่องนี้โดยกล่าวว่า
ทำไมบุคคลแห่งศาสนาจึงเข้ามาข้องเกี่ยวกับเรื่องทางโลก
คำตอบของข้าพเจ้าก็คือโลกทุกวันนี้อยู่ในช่วงเวลาที่การเข้ามาเกี่ยวข้องของบุคคลแห่งศาสนามีความจำเป็นอย่างมาก คนที่มีความตระหนักรู้ในตนเองอย่างลึกซึ้งโดยผ่านการฝึกตนทางศาสนาเป็นที่ต้องการในปัจจุบันมากกว่าครั้งไหนๆมีเพียงบุคคลแห่งศาสนาที่แท้เท่านั้นที่กล้าปฏิเสธความไม่ชอบธรรมและความชั่วร้ายในโลกและฝึกตนให้มีความรักที่แท้จริง เมื่อความรู้และประสบการณ์ของผู้นำทางการเมืองผนึกรวมเข้ากับภูมิปัญญาของผู้นำจากศาสนาต่างๆเท่านั้นโลกจึงจะสามารถค้นพบเส้นทางไปสู่สันติภาพที่แท้จริงได้ ในแต่ละวัน ข้าพเจ้าเริ่มต้นเส้นทางของข้าพเจ้าด้วยการตั้งปณิธานใหม่เพื่อบรรลุถึงเป้าหมายนั้น คำสวดอธิษฐานของข้าพเจ้าก็คือ ขอให้มนุษย์ทุกคนบนโลกได้เกิดใหม่อีกครั้ง ในฐานะพลเมืองโลกผู้รักสันติภาพที่พ้นไปจากกรอบกำแพงของศาสนา อุดมการณ์ความคิดและเชื้อชาติ